ทุกคนเห็นอะไรไหมคะ เห็นอะไรไหม คือ นี่ไซส์ปลานิลขนาด สองโลนะ บอกเลยปลานิลไซส์นี้ไม่ต่ำกว่าสองกิโล แล้วสิ่งที่ ยิ่งกว่านั้นใหญ่กว่าปลานิลไซส์สองโล คือตัวที่ทำให้ปลานิลขาดแบบนี้ เห็นไหมคะ เห็นไหมนี่คือรอยฟันปลาชะโดนะ นี่คือรอยฟันปลาชะโด ไซส์ขนาดเนี้ย หัวมันต้องรุ่นเนี้ย มันถึงจะกัดปลาได้นะ หัวมันต้องแบบหัวต้องรุ่นนี้นะคะ ปากมันถึงจะกัดปลานิลไซส์นี้ได้ นี่แหละค่ะสิ่งที่นุ่นตามหา ก็คือ ตัวที่กัดเจ้าปลานิลตัวนี้ มันคือปลาชะโดค่ะ แต่นุ่นไม่ได้เรียกว่าปลาชะโดนะ นุ่นเรียกมันว่าไดโนเสาร์ลำปะทาว นี่คือสิ่งที่นุ่นตามหา นี่คือสิ่งที่นุ่นทำไมนุ่นชอบมาลำปะทาว และทำไมนุ่นถึงมาบ่อยๆ เพราะนุ่นตามหาสิ่งสิ่งนี้แหละ สิ่งที่ทำให้ปลานิลไซส์สองโลขาดครึ่งได้อะทุกคน นุ่นต้องหามันมาให้ได้อะนุ่นอยากเห็นนุ่นอยากอุ้มทุกคน เราจะไปหาไดโนเสาร์ลำปะทาวกัน ไม่วันไหนก็วันหนึ่งฉันต้องได้มันขึ้นมา โอเค